นางเอกภรรยาสุดที่รัก คือน้องบี น้องโอสาวรส น้องบีภรรยาสุดที่รักครับ
จะเปิดตำนาน ปาน หลังนี้ ของสตรี เตรียมตัว ขอปฏิภาณรักผัวไม่เคยทำตัวชอบช้ำเห็นชื่นช่ำยามเช้า ชีวิตของสาวสดใส เป็นทายาทท่านผู้ใหญ่ เหมือนเทพไทยอุปถัมภ์ ไม่วู่วาม เดินตามจังหวะ ของรักษณะผู้นำ ฉันไหวจ้ะแม่ บอกลูกผู้บอก
ประทับใต้กระหม่อมก่อนพระเจ้าค่ะ
เสียเวลามา กษัตริย์ ลี้ภัยกลับมาบ้าน
พี่แมว
เราไป มารยาท
พี่จ๋า
บัดนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวพี่พา พระมหากษัตริย์องค์ใหม่นี่คือพระมหากษัตริย์สิทธิชัยเสด็จมาบ้านเรา
มาบ้านเราเหรอพี่
นี่คือพระคณิษฐา ธิดารัก
ถวายบังคมด้วยไหมคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เมียกระหม่อมและลูกๆพระเจ้าค่ะ
นี่น่ะเหรอคุณหญิงมารยาท
พระเจ้าค่ะ
ที่ท่านน้าพูดถึง เอาแล้วนี่มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอชื่ออะไร
ลูกสาวพระเจ้าค่ะ
อ้าว
นี่พระองค์ท่านมองหม่อมฉันดีๆเพคะกราบพระบาทเพคะองค์หญิง
โอ้เจริญสุขเถอะจ้ะคนสวย
กิริยามารยาทเรียบร้อย
กราบพระบาทเพคะทูลกระหม่อม ทูลหัวของบ่าว
เจ้าพี่สนใจไหมไหมคะ
น้องก็พูดอะไร
อ้าวนี่พูดแบบนี้เหมือนขยงหม่อมฉันเลยนะ
ไม่ใช่
พูดให้มันดีๆนะเพคะพระองค์
อย่าคิดแบบนั้น
กระหม่อมยังมีลูกชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าสมชายอยู่สำนักดาบพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากนะ ท่านน้าสินธาราที่ให้พวกเรานะมาหลบภัยที่นี่กัน แต่ว่าตอนนี้นะ เป็นห่วงนะสิทุกคนภายในเมืองหลวงจะเป็นยังไงบ้างข้าพเจ้าเนี่ยจะขอฝากให้น้องสาวธิดารัตน์อยู่ที่นี่ก่อน
แต่ว่าพระองค์ท่าน ยังบาดเจ็บอยู่นะพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิเพคะจะรีบไปไหนกัน
ไม่เป็นไรหรอกไอ้แผลแค่นี้เนี่ยมันยังไกลหัวใจ ท่านนะ ฝากดูแลน้องสาวของข้าพเจ้าศรีธิชัยให้ดีๆ ธิดารัตน์น้องพี่
เจ้าพี่ไหมคะ
เจ้าอยู่ที่นี่ ดูแลตัวเองให้ดีแล้วอย่าออกไปไหนเด็ดขาดเพราะว่าตอนนี้นะบ้านเมืองเรากำลัง เกิดความเดือดร้อนพี่กลัวว่าเจ้าพี่สิงหชาติจะต้องทำร้ายเจ้า
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ อยู่กับหม่อมฉันหม่อมฉันดูแลได้
เสียงเขาไปกินอะไรมา
ทำเสียงให้ดีหน่อยอีหมา
อีแมวพ่อ
ชื่อแมวจ้ะพี่
ชื่อแมวเดี๋ยวกูจะตบพ่อไอ้คว่ำเลยนะ ฉันชื่อแมวแกตั้งชื่อให้ทำไมเนี่ยเขาแมวก็ตรงกระต่ายไม่ตั้งไปละตั้งชื่อแมว ยาอ่อน
เจ้าพี่ไหมคะ ถ้าเป็นเช่นนั้น
บอกให้ตั้งชื่อควาย
เจ้าพี่ดูแลพระองค์ด้วยไม่ต้องห่วงหม่อมฉัน
ดูแลพวกวรกายไหมคะ
ไม่ต้องห่วงพี่เอาล่ะท่านนะ
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งข้าพเจ้าให้ดี ห้ามให้น้องสาวของข้าพเจ้าธิดารัตน์เป็นอะไรไปเด็ดขาด ถ้าหากว่าข้าพเจ้ากลับมา แล้วไม่พบน้องสาวธิดารัตน์ โทษของท่านนะคือตัดหัวสถานเดียว
เพราะหากว่าถ้ากลับมาธิดารัตน์ไม่ปลอดภัยทุกคนตายหมด
รับด้วยเกล้า เออ
พี่
พี่เป็นห่วงพระองค์ท่านจะรีบตามเสด็จไป
ทางนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
หญิงฝากด้วยนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะองค์หญิง
ไปแล้วพ่อพ่อไปแล้วอย่าไปรับนะ
สิงห์ตลาเป็นห่วงกษัตริย์สิทธิชัยจึงติดตามไปด้วย
นี่ พ่ออย่างนั้นล่ะ
ทำไมแล้วก็ไปแล้วอย่าไปรับ
เพื่อแก้ปัญหาในวังหลวง
ว่ามีลูกปากคอเลอะลายแบบเนี้ยเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายหาไปเลย
ไงแม่ นี่แม่แกพูดอย่างนี้เหรอ
พูดจาดีสิ
อีบ้า
อันนั้นเป็นมะเร็งตอนไหนอ่ะ อันนั้นไปทำคีโมมาเมื่อไหร่
กูไปบวชชีพาไม้ควาย เออแม่
อะไร
แกพูดอย่างนี้เหรอ
เอาก็พูดอย่างนี้สิ
จะเอาขี้เถ้ายัดปากฉันถ้ารู้นะว่าฉันออกมาแล้วเป็นลูกแกนะ
แล้วทำไม
ฉันนอนขวางไม่ให้ออกมาหรอก
โอ้ยอีโลกบัดซบ
ให้แกไปเลยแกจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวฉัน
แม่
นี่
ดูแลเอง
ฉันจะสั่งงานแกฟ้าอีกไหมคะไม่ต้องตกใจนะเพคะบ้านของฉันคุยกันเสียงดังแบบนี้มานี่
อะไรเหรอแม่ แกจะใช้อะไรใช้มาเร็วๆฮะ
อืม ไอแดงอกแม่ เดี๋ยวฉันเนี่ยอะไรพูดอะไรพูดอะไรหนูช่วยแม่ด่ามันน่ะดีมากเดี๋ยวฉันกับน้องสาวเนี่ยจะไปตลาดแกอยู่บ้านเฝ้าองค์หญิงให้ดีจำไว้นะทำไมงั้นพ่อแกหัวขาด
ครับแม่ ว้าย
ลูกสาวลูกสาว
ไอ้นี่มันถอดวิกนะกูก็เลยเป็นผู้ชาย
เฝ้าให้ดีนะ
เออแม่ไปเถอะไม่ต้องห่วง จะตลาดไปเข้าพี
นี่ พี่แมว
จ๋า
ทำตัวตามสบายนะจ๊ะ
ฮะไม่ได้หรอกองค์หญิงเป็นเจ้าหม่อมฉันเป็นสามัญชนคนธรรมดาจะเป็นจะทำตัวตามสบายได้ยังไงล่ะเพคะ
ถึงหญิงจะเป็นเจ้าแต่ว่าต่อไปเนี้ยพี่ต้องดูแลหญิงไม่เป็นไรจ้ะเราเป็นพี่น้องกันก็ได้
มึงพูดเองนะ
เดี๋ยว
อะไรนะเพคะ
เจ้าเจ้า
อ๋อ องค์หญิงพูดเองนะ ได้ไหมคะหม่อมฉันจะอยู่ดูแลองค์หญิงตลอดองค์หญิงเพคะ
ว่าไงจ๊ะ
หม่อมฉันอยากจะชวนองค์หญิงไปเที่ยว องค์หญิงเคยเที่ยวงานวัดหรือเปล่า
นี่หญิงเกิดในวังหญิงจะเคยเที่ยวงานวัดได้ยังไงเล่า
อ้าก็ใช่เลยสิไม่เคยเที่ยวงานวัดหม่อมฉันจะพาองค์หญิงไปทำบุญ
จะพาไปทำบุญ
ใช่เคยดูลิเกเปล่า
ลิเกไม่เคยดูเลย
สุดที่รักเทพบุตรสุดที่รัก
อุ้ย
ว้าว
แค่ชื่อก็น่าดูแล้ว
แค่นี่ขนาดชื่อยังกรี๊ดเลยเห็นไหม ไม่รู้เขาจ้างมาคนเท่าไหร่เนี่ย
แฟนคลับแฟนคลับติดตาม
แฟนคลับแฟนคลับ
นี่ แล้วจะดีเหรอเจ้าพี่ห้ามเอาไว้ว่าห้ามให้หญิงเนี่ยออกไปไหน
แหมเชื่อใจแมวสิเพคะแมวรับผิดชอบเองเพคะทุกอย่างเลย
ก็ได้จ้ะ
จะดูแลองค์หญิงให้อย่างดีเลยเพคะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญา
ก็ได้
ไปนะเพคะ
ไปจ้ะ
เมื่อ
ไปรับรางวัลก่อน
องค์หญิงมาอยู่อย่างบ้านของนางแมว ก็จะพานางแมวนั้น